ผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่บิ๊กซีแม็กแวลูและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่บิ๊กซีท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยสิงห์สปีดศูนย์จำหน่ายรถยนต์ used car คุณภาพระดับพรีเมียมไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายมั่นใจสิงห์สปีดเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราโทรมาหาเราก่อนตัดสินใจ ศูนย์ แปด เก้า หก สอง ศูนย์ หก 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 Max Air คิดถึงปั๊มลมคิดถึง Max Air ปั๊มลมคุณภาพสูงราคาประหยัดพร้อมบริการที่คุณประทับใจ แคทเธอรีนมาสคาร่าปิดผมขาวทางเลือกใหม่ในการปกปิดผมขาวแบบง่ายๆมีจำหน่ายที่เดอะมอลล์และร้านสมุนไพรทั่วประเทศสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หก ช่วง Happy Trip Happy Tour ความสุขอย่างนี้จะกลับมาอีกครั้งกับทริปเที่ยวเจาะลึกกินอร่อยนอนสบายช็อปกระจายที่เกาะฮ่องกงเฮียสงจะพาไปสักการะวัดดังห้าวัดไม่ว่าจะเป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมที่ถนนกวนอิมสตรีทหนึ่งในวัดเจ้าแม่กวนอิมที่เก่าแก่ที่สุดต่อกับวัดหวังต้าเซียนหนึ่งในวัดที่โด่งดังที่สุดของฮ่องกงวัดชีหลินวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งกราบสักการะวัดแชกงหมิวเทพเจ้ากังหันชื่อดังและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดปิดท้ายด้วยการกราบสักการะพระใหญ่ลันเตาต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปด้านบนพร้อมชมทัศนียภาพที่สวยงามของเกาะฮ่องกงและที่ขาดไม่ได้กับของอร่อยมากมายไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวยักษ์ที่ได้รับความนิยมมากมายหรือจะเป็นร้านข้าวหมูแดงเหรียญทองแชมเปี้ยนที่ได้รับการยอมรับถึงความอร่อยอร่อยของเมนูข้าวหมูแดงจานโปรดและนอกจากนั้นยังมีของกินอร่อยอื่นๆอีกมากมายปิดท้ายที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการไปช้อปปิ้งช็อปกระจายหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเท่านั้นกับเทศกาลลดกระหน่ำ Summer Sale ทั้งหมดนี้ไปได้กับเราครับกินเที่ยว Around the World on Tour เพียงคณะเดียวเท่านั้น สนับสนุนการเดินทางโดย
You're my beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름다운 나의 beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름다운 나의 beautiful.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Car-ractor คนมีสไตล์ครับแคทเธอรีนมาสคาร่าปิดผมขาวทางเลือกใหม่ในการปกปิดผมขาวแบบง่ายๆมีจำหน่ายที่เดอะมอลล์และร้านสมุนไพรทั่วประเทศสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หก ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่าห้าสิบปีถ้าว่าท่านผู้ชมมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับงานโต๊ะแชร์งานวันเกิดหรืองานรับปริญญารวมไปถึงงานมงคลสมรสที่เล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองพร้อมบริการครับโทรไปสำรองที่นั่งได้ ศูนย์ สอง สาม หนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งห้าห้า เรากลับมาพูดคุยกับคุณครูพี่ตาวกันต่อครับ คุณครูพี่ตาวครับ ขอถามนิดหนึ่งเถอะว่าทุกวันนี้เนี่ยคอร์สที่เราเปิดอยู่เนี่ยเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านชมอยู่นะ
ค่ะ
อยากจะไปร่ำเรียนเนี่ยคอร์สที่เป็นหลักๆที่ตอนนี้เราเปิดอยู่มีอยู่กี่คอร์สครับผม
ตอนนี้ที่จะเปิดอยู่ก็จะมีคอร์สหลักเลยก็คือคอร์สแอร์ค่ะ
เป็นแอร์โฮสเตส
ที่เตรียมความพร้อมสอนเรื่องการสัมภาษณ์ เรื่องการเขียนเรซูเม่ต่างๆเนี่ยให้เพื่อที่จะเป็นแอร์โฮสเตส
ครับผม
ค่ะและอีกคอร์สหนึ่งก็คือเป็นคอร์สปรับบุคลิกภาพโดยตรงเลยสำหรับคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองมาเรียนกับเราค่ะ
อ่าเราสามารถ
สามารถเพราะว่าเราไม่ใช่แค่สอนวิธีการเดิน การนั่ง การยืน
ครับ
การพูดเท่านั้น แต่เราเปลี่ยนจากภายใน เราเปลี่ยนทัศนทัศนคติของคุณไปเลยเนี่ยค่ะ
อืม อืมเขาเรียกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งครูตาวเนี่ยอยากจะพัฒนาแล้วก็มีโอกาสมอบให้แก่น้องๆหรือแม้แต่ความเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถรวมกลุ่มกันมาเป็นเรียนเป็นคอร์สได้ปรับบุคลิกภาพก็ได้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ที่สำคัญน่ะแน่นอนน่ะคนเราเนี่ยถ้าลองกล้าก้าวออกจากการทำงานประจำเป็นแอร์โฮสเตสนะทิ้งงานแอร์โฮสเตสมาเปิดโรงเรียนแบบนี้เนี่ยฝันของคุณน่ะต่อไปคงอยากจะได้เป็นสถาบันนะว่าอยากได้ไหม
อ๋อแน่นอนค่ะ อยากจะมีเป็นสถาบันของตัวเอง เพื่อที่จะมอบโอกาสให้น้องๆมากขึ้น
อืม
เพราะว่าตอนนี้ตาวยังเปิดเป็นโรงเรียนเล็กๆอยู่ก็จะ
ครับครับครับ
limit จำนวนของนักเรียน แต่ถ้าเกิดต่อไปเปิดได้ใหญ่มากขึ้น นักเรียนก็จะสามารถมีโอกาสที่จะได้พัฒนาตัวเองได้มากยิ่งขึ้น
ครับ อืม
และตาวก็มีฝันที่ไกลกว่านั้นอีกด้วย
มีฝันไกลกว่านั้นอีก
<laughs> ค่ะ
เป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนนี้เอ่อถ้าเกิดประสบในความสำเร็จในจุดนี้แล้วต่อไปตาวก็อยากจะเปิดมูลนิธิ
โอ้
ด้วยค่ะ
ครับผม
เปิดมูลนิธิมูลนิธิเพื่อที่จะยกระดับการศึกษาของประเทศไทยของคนไทยเรานี่แหละ ให้เอ่อทัดเทียมกับประเทศเพื่อนบ้านได้มากขึ้น
อืมครับ อ๋อเพราะตอนนี้
ค่ะ
เอ ซี จะเปิดแล้วนี่
ใช่แล้ว
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ เช่นอะไรบ้างสิงคโปร์
อืม
สิงคโปร์เขาไม่มีอะไรเลยนะคะ สิงคโปร์เป็นประเทศที่เป็นเกาะเกาะหนึ่งไม่มีทรัพยากรธรรมชาติอะไรเลยแต่ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์เนี่ยค่ะเขาวางรากฐานประเทศเขาไว้เลยว่าไม่เป็นไรทรัพยากรธรรมชาติเราสร้างได้
ครับ ครับ
แต่ว่าเราเน้นตรงที่ทรัพยากรบุคคล
ครับ
ว่าต้องมีศักยภาพที่สูงที่สุดจนตอนนี้ทำให้ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศเรียกว่าไม่ใช่แค่แนวหน้าของเอเชียเท่านั้นแต่แนวหน้าในระดับโลกเลย
ครับ ใช่
ซึ่งเตาอยากจะให้ประเทศไทยเป็นแบบนั้นค่ะ
โอ้โหผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นฝากครูคุณครูตาวด้วยนะครับเพราะว่า
จะพยายามให้มากที่สุดค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมว่ามันต้องเกิดจากการหล่อหลอมนะแล้วก็พัฒนาจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งผมว่าประเทศไทยในวันนี้เนี่ยก็กำลังจะเริ่มเริ่มเข้าสู่อย่างนั้นแล้วล่ะแต่ว่าต้องใช้เวลานิดหนึ่งคุณครูพี่ตาวครับและลูกศิษย์ที่มาร่ำเรียนกับคุณครูพี่ตาวเรื่องแอร์โฮสเตสทุกวันนี้เนี่ยมาจากไหนบ้างหรือเฉพาะแต่กรุงเทพมาจากที่ไหนกันบ้างครับ
ค่ะ เอ่อมีทั้งน้องที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็น้องทั่วจากประเทศไทยเลยค่ะ
มาทั่วประเทศไทยเลย
ทั่วเลยค่ะ มีทั้งจากเชียงใหม่ ขอนแก่น กระบี่ ทั้งเหนือออกตกมาครบเลยครบหมดเลยค่ะ
มีครบหมดเลย
บางคนถึงกับขอลางาน เพื่อที่จะมาขอเรียนคอร์สของเราโดยเฉพาะ และที่น่าตกใจ
อืม ครับ
ที่สุดคือคอร์สล่าสุดเนี่ยค่ะ ที่เพิ่งผ่านมา
ครับ
มีพี่คนหนึ่งบินตรงมาจากอิตาลี
มาจากอิตาลี
มาจากอิตาลีเลยค่ะ เพื่อที่จะมาเรียนคอร์สของตาวโดยเฉพาะ
โอ้โห แน่นอนแล้ว คุณครูพี่ตาว around the world
ใช่ค่ะ around the world จริงๆค่ะ
โอ้ ชื่นใจจริงๆเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขาเหล่านั้นก็ได้เข้ามาสู่ในคอร์สที่เราสอนอยู่แล้ว เป็นที่เรียบร้อยบางท่านก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บางท่านก็อยู่ในระหว่างเตรียมพร้อมในการไปสอบในครั้งหน้า
ใช่ค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ ที่สำคัญน่ะครูตาวทำมาถึงขนาดนี้แล้ว
ใช่
ผมว่านะสิ่งหนึ่งซึ่งคุณฝันไว้เนี่ย มันต้องสำเร็จแน่นอนเลย เพราะว่าอะไรครับท่านผู้ชมครับ ผมสอบถามเธอมาว่าคอร์สที่เธอสอนอยู่เนี่ยมันแตกต่างจากคอร์สที่โรงเรียนอื่นๆ สถาบันอื่นเขาเปิดอยู่ มันแตกต่างกันเยอะไหมกับค่าใช้จ่าย คุณครูพี่ตาวช่วยบอกท่านผู้ชมหน่อยสิว่า <laughs> ค่าใช้จ่ายในการ <laughs> ไปเข้าคอร์สกับคุณครูพี่ตาวเนี่ย เอาสถาบันทั่วไปเนี่ยสมมุติว่าราคาไม่ต้องไปพูดแล้วนะ ของคุณต่างกับเขาประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
เอาเป็นกี่เท่าดีกว่า
<laughs> เออ เป็นกี่เท่าดีกว่า
เอ่อมากกว่าสามเท่าค่ะ
มากกว่าสามเท่า โอ้โห
ค่ะ
นั่นหมายความว่าสถาบันอื่นแหมคิดเองก็แล้วกันท่านผู้ชม <laughs> คุณครูพี่ตาวครับ อยากจะให้คุณครูเนี่ยบอกน้องๆที่ดูรายการวันนี้อยู่ว่า ถ้าหากว่าเธอเหล่านั้นเนี่ยอยากจะเป็นนางฟ้าหรือแอร์โฮสเตสช่วยแนะนำน้องๆที่ชมรายการอยู่หน่อยครับ ว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ได้ค่ะเอ่อเตรียมตัวนะคะ อยากจะถ้ามีโอกาสอยากจะให้เตรียมตัวแต่เนิ่นๆ เพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะ
ครับ
ก็คือเงื่อนไขทางร่างด้านทางด้านร่างกาย
ครับ
ก็คือจะต้องเอ่อมีรูปร่างที่ได้สมส่วน ไม่มีแผลเป็นฟันจะต้องเรียงสวย
ครับ
นะคะ แล้วก็แน่นอนทางด้านภาษา ภาษาอังกฤษอยากให้เตรียมความพร้อมให้ได้มากที่สุดค่ะ และแน่นอนอยากจะให้น้องๆเนี่ยพร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองได้ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่ตอนนี้ แต่ว่าหลังจากที่เป็นแอร์แล้ว แล้วก็ตลอดไปค่ะ
เอาละครับ พูดคุยมาตลอด หนึ่งชั่วโมงแล้ว คิดว่าท่านผู้ชมคงอยากจะทราบเบอร์ที่จะสามารถติดต่อไปหาคุณครูพี่ตาวในการสมัครเข้าคอร์สของคุณครับ ติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ค่ะ
แล้วก็แน่นอนในเว็บไซต์ที่มีอยู่
เว็บไซต์ก็มีค่ะ มีแฟนเพจของตาวที่ตาวจะคอยอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับการสมัครแอร์หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว หรือว่าการชีวิตความเป็นอยู่ของแอร์เนี่ยค่ะ ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วก็ slash suntao around the world ค่ะ
และนี่นะครับคือแขกรับเชิญที่ผมบอกท่านผู้ชมว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีคุณภาพที่สำคัญครับ แน่นอนที่สุดก็คือในโลกของเราในยุคปัจจุบันนะ คุณครูพี่ตาวเขาบอกว่า ผมพอจะสรุปได้อย่างหนึ่งนะ คุณครูพี่ตาว love to do ก็คือรักที่จะทำกับงานที่คุณทำอยู่ เพราะฉะนั้นสำเร็จแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่สละเวลามาเป็นแขกรับเชิญใน Car-ractor คนมีสไตล์เพราะว่าอะไรครับ
ค่ะ
คุณเป็นผู้หญิงที่มีสไตล์จริง ๆ ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ตลอดการสัมภาษณ์คุณครูพี่ตาววันนี้ครับเฮียซงเล่งหงสัมผัสได้เลยนั่นก็คือ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนหนึ่งซึ่งกล้าฝันครับ ซึ่งท่านผู้ชมเองผมว่าใครๆเนี่ยเกิดมาเนี่ยก็มีความฝันครับ แต่ต่างกันก็คือบางท่านเอาแต่ฝันครับ ไม่ไปล่าหาความฝัน แต่เธอคนนี้ไปตามล่าหาความฝันของเธอครับจวบจนวันนี้ครับฝันต่อไปของเธอนั่นก็คือการเป็นเทรนเนอร์ครับ เขาสามารถจะเป็นเทรนเนอร์สอนใครก็ได้ที่อยากจะเป็นนางฟ้าเฮียซงเล่งหงเชื่อเหลือเกินว่าความฝันของเธอเนี่ยจะต้องสำเร็จเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะเธอคนนี้ครับเป็นคนมีความฝันและก็ออกไปตามล่าหาความฝันของเธอครับ